ไอ้นะครับก็มีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยที่กำลังอยากแต่งห้องสไตล์ loft มาให้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inspire by Well กันนะครับ วันนี้เนี่ยไอก็จะมีเทคนิคดีๆในการแต่งห้องสไตล์ loft นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นมือใหม่ในการแต่งห้องเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ ซึ่งสไตล์ loft นะครับในตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เนื่องจากมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจน วันนี้เป็นยังไงไปชมกันนะครับ อย่างเช่นการเลือกใช้วัสดุในห้องสไตล์ loft มักจะเป็นวัสดุธรรมชาติ เช่นไม้ เหล็ก และคอนกรีต การใช้วัสดุเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้ห้องนะครับดูดิบและมีความเป็นธรรมชาติ แนะนำให้ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ดิบหรือเหล็กสีดำเพื่อเพิ่มความเป็น loft ครับ หรือการเลือกใช้โทนสีในห้องสไตล์ loft มักจะเป็นสีที่เป็นกลาง เช่น สีขาว สีเทา และสีดำ การใช้สีเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยดูเรียบง่าย และมีความเป็นเอกลักษณ์ แนะนำให้เลือกใช้สีที่เข้ากับวัสดุที่เลือกใช้นะครับ และการใช้แสงเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะช่วยเพิ่มบรรยากาศให้กับห้องสไตล์ loft ใช้แสงธรรมชาติให้มากที่สุด จะช่วยให้ห้องเนี่ยดูสว่างและกว้างขึ้น อาจใช้โคมไฟแบบ industrial โคมไฟห้อยเพดาน หรือแสงไฟ LED ที่มีสีส้มอ่อนเพื่อความอบอุ่นครับ และการจัดพื้นที่ในห้องสไตล์ loft นะครับ ก็มักจะเน้นความโปร่งโล่ง และมีพื้นที่เนี่ยใช้สอยมาก การเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มีฟังก์ชันหลากหลาย และการจัดเรียงให้เหมาะสม จะช่วยให้ห้องนะครับดูมีความเป็นระเบียบ และใช้ประโยชน์จากพื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยครับ และไอ้นะครับก็มีเทคนิคดีๆนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยที่กำลังอยากแต่งห้องสไตล์ loft มาให้ชมกันด้วยนะครับ 1นะครับการเลือกของตกแต่งเนี่ยให้เป็นเอกลักษณ์ เช่น โคมไฟแบบโบราณ หรือภาพวาดที่มีลักษณะเฉพาะ จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับห้องครับ 2เนี่ยการใช้พรมเพื่อแบ่งพื้นที่ช่วยให้ห้องเนี่ยดูมีระเบียบ และมีการใช้งานที่ชัดเจนขึ้นครับ และหวังว่าเทคนิคดีๆในวันนี้นะครับที่ไอ้นำมาแชร์ให้เนี่ยสำหรับใครที่อยากตกแต่งห้องสไตล์ loft จะนำไปปรับใช้กันได้นะครับ และใครนะครับที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ